แน่น้ำท่วมครัวอหลีพี่น้องเอ้ยแม่งที่ว่าแม่น้องโซมาเคยตึกนะ
ขอบคุณได้นะ
ผักสู้ขายจะได้ ห่อเทือนแล้วก็เอาของออก มันนี้กากราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุคนเนาะกาพ่อก็แม่น้องโซ่มันนี้ก็เป็นเวลาตอนแดงๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอากาศก็สีครึมๆฝนก็ยิบยับยิบยับมาจักหน่อยแต่ว่ามื้อนี้แม่น้องโซ่ก็แต่งตัวจักหน่อยนะเพราะว่าอันสิไปตลาดแรงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแม่น้องโซ่ก็สิได้ข้ามไปซื้อเครื่องของนะเพราะว่ามาให้ทั้งตาเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นคาร่ำแนวอยู่แนวกินนะเลาะเบิ่งว่ามันสิมีหยังแน่กินที่ตากินได้ของบำรุงหรือว่าอีหยังต่างๆเนาะแม่น้องโซ่ก็สิข้ามไปซื้อมาไว้ให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยอุ้ยฝนตกมาแล้วเนาะโอเคแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งนำแม่น้องโซกเนาะว่าแม่น้องโซกสิได้หยังแน่มาให้ตาเพิ่นเนาะแต่ว่าไปกับบ่ได้ไปคนเดียวดอกพี่น้องเอ้ยไปกับเบาบอยมื้อนี้เนาะโอเคแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซกกากราบขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาให้กำลังใจแม่น้องโซกเนาะมากดไลค์กดแชร์ตลอดมามาคอยให้กำลังใจตาเพิ่นเนาะก็กราบขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเดี๋ยวติดตามรับชมไปนำแม่น้องโซกเนาะเดี๋ยว นี่กระเป๋าบอยพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
โอ้หน้าตาเราเราคมเขี้ยวเลย คล้ายๆกับกระเป๋าเบียร์เลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนกะเงียบๆเงียบมาแล้ว เพราะว่าไปกับเบาบอยเพิ่นเพราะว่าเพิ่นไปซอยถือของถือหยังนะเพราะแม่โซ่ก็จะได้ซื้อของหลายมาไว้เพราะว่าเป็นพวกเครื่องอยู่เครื่องกินแล้วก็อิหยังต่างๆเครื่องใส่ในเรือนครัวอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าก็มีโอกาสไป ฝนก็ยิ้มยับยิ้มยับมาแล้ว แต่ว่าอันเขาเจ้าว่าน้ำท่วมครัวอีกนะเพราะว่ามาแต่กวดตาเมื่อวานยังยังเที่ยวได้อยู่แต่ว่ามื้อนี้เขาว่าน้ำมากมาเพราะว่าฝนตกฝนตกจากเขตอื่นนะ บรรยากาศก็ครึ้มมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแล่นอาอามาแล้ว เนาะแต่ว่าส่วนหน้าเขาเจ้าลำแล้วก็สิเป็นหน้าป่าหน้าลุงแม่น้องโซ่นั่นแหละหน้าเอ้ยสาวเพิ่นเนาะแต่ว่าที่เห็นนี่ก็คือหน้าแม่น้องโซกเบิดเนาะแต่นี่แต่นี่ไปหาเฮือนแม่หน้าแม่น้องโซกเบิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องโซกนั้นยังลำบ่ทันไล่อีกอย่างก็ยังบนน้ำตาป่วยอยู่แล้วก็ อีกอย่างก็กล้าแม่น้องโซกกันบ่ทันไล่ยาวหั่นนะ ปาดมาแต่เว้าแม่น้องโซกฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว นี่ หาลางคนก็ถามแม่น้องโซกว่าอัน แม่น้องโซกอยากสิได้กลับจันทบุรีบ่แม่น้องโซกก็อยากกลับพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นฮอดขอกไก่แม่น้องโซกเนาะแต่ว่าเฮ็ดจังไดได้พี่น้องเอ้ยแม่น้องโซกก็ต้องคอยดูแลตาก่อนเพราะว่าส่วนเอื้อยสาวที่เพิ่นเมื่อแล้วก็ให้เพิ่นเมื่อหาเงินหรือว่าเมื่อทำหน้าที่ภาระของไผของมันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแม่น้องโซกก็ยังกลับบ่ทันละไล่ช่วงนี้แต่ว่าถ้ามีโอกาสเทื่อแม่น้องโซกก็อยากกลับ แต่ว่าแม่น้องโชคไปกวดตั้งตาเมื่อวานเนี่ยค่ะ อาจสิหลายโยกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็คอยปิ้นคอยปัวไปทำใจไปพี่น้องเอ้ยเนาะ กะ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกแม่น้องโชคอยู่ ว่าแม่น้องโชคเป็นหยังบ่พาตามารักษาที่ฝั่งไทยเพิ่นว่าเนาะ กะแม่น้องโชคก็อยากพาไปพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิเฮ็ดจังไดความทั่วถึงมันบ่เท่าถึงนั่นน่ะเนาะเว้าง่ายๆกะเว้าอย่างโจ่งแจ้งก็คือเงินค้ำเฮา บ่หลวงบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็บ่พอ สิไปได้แม่น้องโชคอะสะใจถ้าแม่แม่น้องโชคมีนะแม่น้องโชคก็อยากพาตั้งตาเพิ่นไปรักษาให้ถึงขีดจำกัดที่สุดที่แม่น้องโชคเฮ็ดได้เนาะอยากให้เพิ่นหายอยากให้เพิ่นเซาพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวพ่อย่างก่อน ไปกับขี่มอเตอร์ไซค์ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางไปก่อน ฝนก็ตก ตกก็ไปเลยพี่น้องเอ้ยกาตกบ่แห้งปานใดนะก็แต่ยิบยับยิบยับ แต่ว่าเส้นทางก็เริ่มที่จะเจริญแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านแม่น้องโชคเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังปัวแปลงอยู่ เดี๋ยวรอบแรกวันนี้แม่น้องโชคสิพาไปอันเบิ่งตลาดแลงเมืองคงเชโดนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอันลนเทื่อแม่น้องโชคบ่ได้ไปนะตั้งแต่แม่น้องโชคอันไปทำงานอยู่ที่จันทบุรีพุ่นละ เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่า อันสิมีหยังแน่ขายแล้วก็สิได้หยังแน่เมื่อไว้ตาเพิ่นกินน่ะนะเดี๋ยวเบิ่งไปนำกัน ฝนก็ปล่อยมาหลักไปแล้วฝนก็ แต่ว่าอันตลาดแลงนี่ก็น่าสิมีหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเพราะว่าลนเทื่อแม่น้องโชคบ่ได้ไปนะ แต่ว่าน้ำก็จักท่วมขัวหรือยังนะแต่ว่าท่วมขัวก็เฮาสิได้ขี่อัน ขี่เรือข้ามนะ แน่น้ำท่วมขัวอหลีพี่น้องเอ้ยแม่น้องโชคพาตาไปกวดเมื่อวานยังเที่ยวได้อยู่ ว่ามื้อนี้มื้อนี้เที่ยวบ่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องได้เข้าบักเอา
ไปเอาแม่มาสอนนะแม่
ป้าดไปแต่อยากตึกสิดุงเด้เนาะพ่อโวย ตายที่ได้แม่น้องโชคบ่มีสะดุ้งพี่น้องเอ้ยสะดุ้งอันมีแต่สุดก้อนน่ะก็ขาดหมดแล้ว ตึกสะดุ้งคือสิได้พี่น้องเอ้ยน้ำกำลังมาเด้นี่ โอ้เขาเจ้าขี่เรือข้ามแต่ว่าแม่น้องโชคบ่ทันละบ่ทันเรือตัวนั้นนะแม่น้องโชคจะได้เข้าวักไง อ่าตัวน้ำมาไว้อะดีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาจะเข้าวักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่ารถไหลคันที่ใหญ่ๆหรือว่าเป็นพวกรถรุ่นใดรถอิหยังหลายๆต่างๆนะจะขี่แต่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยจึงข้ามได้ แต่ถ้าว่าเป็นเรือจักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์นะเขาจะข้ามเรือน้อยได้อยู่ นะ แต่ว่าตอนนี้ก็ครึ้มดีๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฝนตกอามาบางอย่างนี่ก็บ่ได้เห็น มิดไปจ้อยซะนั่น ปลาโตไปหน่อย น้ำแห้งอะดิร้อนตึกสะดุ้งบ่อนน้ำมัน บุญบวนนี่แต่สิไรพี่น้องเอ้ยปลาเพราะว่าปลามันจะมักขึ้นนะพวกปลากดหรือปลาปลาอย่างต่างๆที่ว่าแม่น้องโซมาเคยตึกนะ
แต่เบิร์ดเรามีอะไรเราเสียที่ตะวันกระลำเนื้อมันอะไรเด้อ แล้วเขาแอปก็แหละ เราเขาขามเจอนะบอก ว่าเกี่ยวอะไร เฮ้ยวันบอก
แต่ว่าพังน่ะก็จะเป็นพังบ้านบุรพาพี่น้องเอ้ยพังบ้านแม่น้องสุเนาะ ถ้าถามว่าถึงฤดูนี่ก็จะต้องได้ขี่เรืออะไรพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่า เราจะได้เสียเงินได้รางวัลอื่นก็จะจะเสียเงินค่าไปประมาณสิบพันสิบพันก็คืออันสิบห้าบาทค่าไปสิบห้าบาทค่ามาสิบห้าบาทไล่ได้เป็นสามสิบบาทพี่น้องเอ้ยเนาะกลับไปกลับมานะค่าถามว่าน้ำเกินแว่นพังนี่ก็ราคาตั้งอีกพี่น้องเอ้ยอาจจะสูงเติมแน่ โอ้ แต่ว่าขัวกะบ่ฮู้ว่ายามใดสิแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าสร้างแต่สองพันสิบเก้า ว่าสองพันเศร้าสามเศร้าสี่ว่าสิได้ไต่มิดจีดีพี่น้องเอ้ยเนาะไต่บ่ได้ซ้ำจ้อย โอเคตอนนี้ฮอตฟังนะ เดี๋ยวบอยเราขับรถออกมา ไปเลย ตอนนี้ก็ใกล้สอดตลาดเมืองคงเซโดนนะพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ตลาดเมืองคงเซโดน เดี๋ยวไปเบิ่งว่าตลาดนี้สิมีหยังแหน่นะ เดี๋ยวเอารถไปจอดก่อนเราจะมาเลาะเบิ่ง เดี๋ยวเราซื้อเครื่องก่อนพี่น้องเอ๋ยมีหมักแตงเนาะ กูว่าสิได้หยังเนาะมาให้ตามัน ปลาแห้งปลาหยังก็บ่มีบ่เนี่ย เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งก่อน ใส่ บ้าบ่แม่น <laughs> ว่าโอ้ยคิดว่าปลาแห้งบ่แม่นในรังไผ่ตัวนี้ มีหอย หน่อไม้ อ๋อ กบ
โป๊ะโป๊ะปูหาซิ
พูนาสิบพูละร้อยหน่อยเนาะเบิ่งก่อน
มามาเอาซอยแน่
นาสิบโอ้
แหกบ้านให้แน่
เอาพวกกบ เพิ่นได้เรากินบ่ได้เนาะ บ่มีปลาแห้งปลาหยังเนาะ บ่เห็นมีมามัน หรือว่าค่ำเลยเด้อ
ป้าเปียก
อ้านี่
ป้าป้าป้า
นกตัวนี้ เป็นนกเป็นเห็ดเอี้ยน
ป้าป้า
มีเอี้ยนมีป่า
ได้กันอยู่
ปลาดุกนา มีปลาดุกนาตัวนี้ กินได้บ่สิบ่ปวดบ่เพิ่น การกระลำกินนี่ก็ยากสูงอีกแล้วนี่เนาะ เห็ดขาวตัวนี้ ไง มีแต่พืชผัก โอ้เอาหมักนาวหมักถั่วดิน หมักนาวในห้าพัน ถั่วดินพร้อม
เบรกเป็ด
ขอบคุณได้นะ
ผักสู้ขายจะได้เลย
สิบพัน
โลละสิบ ผักสู้โลละสิบ
เทคโนลูก
โลหนึ่งเหรอ
เอาโลนึง
ขอบคุณนะบ่นาง
บ่
ปลาคอปลาคอ ที่ส่งหา
หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขาย หมากลิ้นจี่ มีแต่พืชผักพี่น้องเอ้ย เมื่อยตลอดหาปลาแห้งกับบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเบิ่งเอาซีนหมูนี่ล่ะ
เป็นยังไง
โลจะได้เด้นี่
ตัวติดหนังเก่าซีของตัวหลอกเก่าหา
ตัวนี้เก้าห้า
แม่นะ
โลสองร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวผมลดให้ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบนี้ก็ได้เก้าสิบบ่
ตัวนี้ไล่ให้เก้าสิบก็ได้ฮะ
โอเค
เอาตัวนี้บนโลหนึ่ง
เอาโลนึง
เอาโลตัวอย่างนะฮะ
สวัสดี
อ่าพอดีโลครับ
หลังจากซื้อซินหมูแล้วก็มาเบิ่งหมากไม้ให้ตาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยากหมากอิหยังก็เพิ่นว่า หมากพีดาเพิ่นมานะ แล้วก็หมากเกี้ยงแล้วว่ะ อยู่ไสมี เดี๋ยวไปเบิ่งกัน หมากเกี้ยงจ้า
สามสิบสองโลกับหกสิบ
เดี๋ยวเบิ่งเอาหมากเกี้ยงไปให้ทั้งตากิน
ไปแสน
เอาเกี้ยง
ไปไปแสนหนึ่ง
เอาหมากเกี้ยงแน่โลนึง
โอเคอันนี้น้ำสิบนึง
บ่มีหมากพีดาเนาะ
โอ้ยมันคือได้ยังบ้านมาเฮิงเลย ยังบ้านมีงามเด้อ
อันนี้มายังก็
สาลี
สารีบานบ่
ไปกินข้าวเลย
กินได้บ่ทั้งตาเพิ่น ถ้าเป็นผลไม้น่าสิกินได้เนาะ นี่
อันนี้เด้จะว่ามันสุก
เดี๋ยวเอามาเกียงโลนึง แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งเอาหมากนี่ให้เพิ่นเน็ตแน่เนาะจักสองหน่วยเพราะว่าบ่ได้เพิ่นปอกเพิ่นหยำนะบ่ได้มีเหือมีแฮงอันนี้เด้ขายจังได
โลสามหาเป็น
โลสามหมา
แมน
เอาจักสองหน่วยฮอดโลบ่
อืมสามหน่วยโล
เอาสองหน่วยพอ
เอาหน่อย
เอาหน่อย
โลนึงไปเลยลูกหนึ่งก็โลนึงแล้วค่ะ
หมากมังกรเราบ่กินทั้งตาเพิ่น ในบักไม้เนาะเอ้ยเนาะแล้วก็ได้ซีนหมูแน่แต่ว่าไปเบิ่งปลาแห้งอีกทางหน้าคือว่ามีนะ
ใจ
จ้า โอ้ยบ่มีหมักหมักพีด้าเนาะเพราะว่าแนวเพิ่นมักกิน เดี๋ยวเราออกนอกไปหาบ่าวบอยก่อน ทุเรียนก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ทุเรียน แต่ว่าของมักเพิ่นเด้แต่ว่าให้กินหลายบ่ได้เพราะว่าฮ้อนในนะ น้องโซกจะบ่พาให้เพิ่นกินหลาย เพราะว่าบอยนั่งฝ่ายพวก ซื้อของหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เนาะ บ่บ่อยเอามาถือของโดยเฉพาะมื้อนี้ อีดุงปุงปิงเนาะโอเคเดี๋ยวน้องโซ่ก็สิได้เมื่อนะบัดนี้นะเพราะว่า ฝนสิตกล่ะ อีดุงปุงปิงพี่น้องเอ้ยบ่บ่อยเรามัดบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอยู่เฮือนบ่ได้หยังแน่ซะดอกยามแม่น้องโซ่ก็ซื้อเครื่องเฮือนแน่จักหน่อยนะ บ่ได้เมื่อใส่เมื่อหยังแล้วก็เครื่องอยู่เครื่องกินแน่ล่ะเนาะ มีซีนหมูแล้วก็อิหยังต่างๆแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งตลาดแลงอันมันจะมีอยู่สองบอนพี่น้องเอ้ยเนาะมีบอนอาหารการกินสุกแน่แล้วก็เดี๋ยวไปน้องโซ่เมื่อจะเบ้เบิ่งนะ บ่าเครือมีปลาแห้งพอได้ซื้อมาไปให้ตาเพิ่น แต่ถ้าว่ามาตลาดเช้านั่นสิเครื่องขายหลายพี่น้องเอ้ยตลาดเช้าแต่ว่าอันนี้ตลาดแลงจะบ่หลายปานใดนะ เดี๋ยวสิได้เดินทางเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อไว้ตลาดแลงเพิ่นอีกนะเพราะว่าก็มีปลาแห้งให้ทั้งตาเพิ่น ซื้อของเอามายุ่งมายิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้ก็สิเป็นซีนหมู ซื้อซีนหมูก็ว่าว่าไรอันปลาแห้งให้ตาเพิ่น คนก็สิมาเลยพี่น้องเอ้ยคือหมดทีบอยู่นะ แต่ว่าอาการเพิ่นก็กำลังกินยาบางเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยบอกว่ามาแต่กวดเมื่อวานนี่ว่า ก็ยังบ่ทันละสิเดียว่ารู้สึกว่าไข้แน่บ่หรือบ่นะยังพังเบิ่งอาการอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเป็นไปได้แม่น้องสู้ก็อยากพาเพิ่นไปรักษาอยู่ แถวอันที่ว่าเพิ่นเคยไปนะเขาจะบอกว่าแถวอุบล อุบลหรือว่าฝั่งไทยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องสู้อยากไปเพราะว่าเพิ่นเป็นเป็นที่ประเทศที่ว่าทันสมัยแล้วก็ ยาดีนะแม่น้องสู้ก็อยากไปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าคือเว้านั่นล่ะเอาไปน้ำเฮาบ่ทั่วบ่ถึงเงินคำเฮาก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ บ่ค่อยมีปานใดบอกง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะปัวตามไร่ ได้ตามนี้คือเพิ่นว่า เนาะเบิ่งอาการไปนี่แหละ ฝนสิมาเลยพี่น้องเอ้ยคึมๆบ่ทีพวกนี้แหละจนม่วนเลยพี่น้อง โอ้ย ฮอดตลาดแลงนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าจะขายเป็นเครื่องกินหลายกว่านะ นี่ยังเนาะ บ่มีคือกันนะ มีขนม
นี่แต่บัญชีนี่ได้จะเอาบ่ เอาหยังขัวมี
ผักขัวมี ซื้อแม่น้องโซ่ขัวมี
ขัวเฝอเฮามีกวาง
ถุงเท่าไหร่เด
สิบห้า
ถุงสิบห้า เศร้าบาทพี่น้อง อันนี้ดิ
อันนี้เศร้าห้า
อันนี้เศร้าห้า
แม่น
อันนี้สิบห้า เอาถุงหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวบ่เอาวะ
บ่ แต่ว่าหลังจากไปตลาดแรงรอบสองกะบ่บ่มีปลาแห้งซ้ำไปเลยเนาะ ก็ไล่ทุกว่ามีน้องโซ่เพิ่น เนาะเอาเป็นตอนเช้าบ่ได้แม่น้องโซ่สิมาซื้อไว้เพิ่นอีกนะ เพราะว่าการที่เพิ่นกะลำอยู่กะลำกินยากพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเขาถ้าว่าเฮากินของผิดนี่มันจะขึ้นนะพยาธินะ เฮาต้องดูแลแล้วก็กะลำอยู่กะลำกิน กินยาให้ตรงเวลากินข้าวให้ตรงเวลาเพิ่นว่า เนาะ ตอนนี้แม่น้องโซ่ก็ได้มื้ออะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอย่างเฮาต้องเมื่อไวก็เพราะว่าเฮาข้ามเรือพี่น้องเอ้ย เนาะอย่ามาข้าม เดี๋ยวน้องโซ่ก็เดินทางเมื่อก่อน มากับท่านเรือพอดีพี่น้องเอ้ยแค่แน่คันถ้าว่าถ้าเรือที่เฮาจะได้ค่ำนะ นี่เดี๋ยวบาบอแล้วสิเอารถเขา ตอนนี้ก็ข้ามเรือกลับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคฮอดฟังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวแม่น้องโซสิได้เมื่อก่อนเดี๋ยวมาพ้อกันอยู่เฮือนบ่ได้บัดนี้ ตอนนี้แม่น้องโซกับบ่าวบอยก็ได้ย่างเข้าไปเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าทางตาก็จะเจ็บจักยังอีกนะเพราะว่าเพิ่นจะเจ็บมาเป็นบาดพี่น้องเอ้ย พอแต่ขึ้นก็เจ็บแห้ง ข้างโอยโอยอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิจะได้แม่น้องโซก็ได้ เฮาสิซอยเพิ่นก็ซอยบ่ได้เนาะการเจ็บการไข้ ได้เท่าที่ตนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนแล้วก็เอาของออกก่อนบ่ฮอดบ่าได้ มีหยังแน่นะแต่ว่าส่วนในมือมันโซก็มีซี้นหมู แล้วมักไหม้ตาเพิ่นเครื่องครัวเนาะมีจอกมี เครื่องตู้เฮือนมีกระซ้ำแม่น้องโศกเนาะ แต่ว่าซื้อในราคาเบิดประมาณพันหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิดนี่ เดี๋ยวจะน้อยแม่น้องโซสิหาให้อยู่เฮ็ดกินให้ตาเพิ่นก่อน ตอนนี้ก็แม่น้องโซก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกะ แม่น้องโซก็อยากแจ้งข่าวเนาะเพราะว่าอันทั้งตาเพิ่นก็เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่น้องโซก็กั้นน้ำตาบ่อยู่ แต่ก็แม่น้องโซก็ภาวนาเนาะให้เพิ่นดีขึ้น ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นแนวใดนะ แม่น้องโซก็อยากขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแม่น้องโซก็ สิเข้าไปเบิ่งอาการตาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะก็คาดการณ์ว่าเพิ่นก็อาจสิอยู่นำแม่น้องโชคได้บ่โดน แม่น้องโชคก็กราบขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกคน เข้ามาให้กำลังใจเนาะ บ่ถิ่มบ่ปาแม่น้องโชค ให้กำลังใจแม่น้องโชคตลอดมาแม่น้องโชคก็กราบขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคคลิปหน้าจังพ้อแม่น้องโชคใหม่เนาะพี่น้องเนาะ